สวีตหวาน นิว เป๊ก เกี่ยวก้อยดินเนอร์ฉลองครบรอบแต่งงาน เจ็ด ปี ชีวิตคู่หวานไม่แผ่ว นิวนภัสสร เกี่ยวก้อย เป๊กเปรมมนัส ดินเนอร์ฉลองครบรอบแต่งงาน เจ็ด ปี เรียกได้ว่าความรักชื่นไม่จืดตามกาลเวลาสุดๆสำหรับคู่สามีภรรยาคู่หวานอย่าง เป๊กเปรมมนัส สุวรรณานนท์ และนิวนภัสสร แถมตอนนี้ทั้งคู่ก็มี น้องสเปซ ลูกชายสุดน่ารักมาเป็นโซ่ทองคล้องใจและขวัญใจโซเชียลอีกต่างหาก ล่าสุด นิวนภัสสร ก็ได้อวดช็อตสวีทหวานควงสามีสุดที่เลิฟ ไปดินเนอร์ฉลองครบรอบแต่งงาน เจ็ด ปีมาให้แฟนๆ ได้ชมปนอิจฉาผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับเขียนแคปชั่นตอกย้ำความหวานและรักมั่นคงเอาไว้ว่า ฉลองแต่งงานครบ เจ็ด ปีแล้วเขาบกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเป็กนิวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจ็ด anniversary ท่ามกลางเหล่าเพื่อนพ้องคนบันเทิงและแฟนๆ ต่างเข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันครบรอบของนิวเป๊กกันอย่างคับคั่งณภัสสรภูธรใจเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก โดยมีภูมิลำเนาอยู่ในอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ สำเร็จการศึกษามัธยมศึกษาจากโรงเรียนดาราวิทยาลัย และปริญญาตรีจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาญี่ปุ่น มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ในขณะที่กำลังศึกษาอยู่นั้นนิวทำงานเป็นนักร้องในผับชื่อ The Cottage โดยวันหนึ่งนิวได้เห็นประกาศรับสมัครผู้เข้าประกวด ร้องเพลงในรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปีหนึ่งนิวได้ชวนจิ๋วปิยนุชเสือจงครูมาสมัครด้วยโดยนิวได้รับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสามชีวิตส่วนตัวสมรสกับเป๊กเปรมมนัสสุวรรณานนท์ดีเจคลื่นฮอต เก้าสิบเอ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม และพิธีกรสังกัด จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่เมื่อวันที่หนึ่งพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเป็นพิธีแบบล้านนาที่บ้านเกิดของนิวที่จังหวัดเชียงใหม่ และมีพิธีฉลองมงคลสมรสวันที่ สี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ จี เอ็ม เอ็ม Live House ต่อมานิวได้เปลี่ยนไปใช้นามสกุล สุวรรณานนท์ซึ่งเป็นนามสกุลพระราชทานในตระกูลของสามีเมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เปรมมนัสสุวรรณานนท์เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ชื่อเล่นเป๊กเป็นดีเจนักร้องนักแสดงพิธีกรชาวไทย เปรมมนัสสุวรรณานนท์จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีต่อจากนั้นได้เข้ารับการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเอกการแสดงและกำกับการแสดง เป๊กคบหาดูใจกับนักร้องสาวนิวนภัสสรสุวรรณานนท์นักร้องดูโอวงนิวจิ๋วปัจจุบันสมรสกันแล้วพิธีแต่งงานจัดที่บ้านเกิดฝ่ายหญิงที่จังหวัดเชียงใหม่ จัดเป็นพิธีแบบล้านนาเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ และงานฉลองมงคลสมรสวันที่ สี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ จัดที่ จี เอ็ม เอ็ม Live House มีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคนชื่อปณนนท์สุวรรณานนท์ชื่อเล่นสเปซ เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด